ไม่ได้ ไม่เอาไม่เอา นอนเลยเหรอครับมีหมอนไหมครับ มันดูสูงไปไหมเก้าอี้เหรอ ขอยืมเก้าอี้หน่อยได้ไหมครับผม มีเก้าอี้ไหม เนาะนั่งดีกว่าเนาะ มีเก้าอี้ อะไรนะครับ
มายกเก้าอี้ไปเอง ลงมายกเก้าอี้ไปเอง
ลบ อ๋อ สูงไปไหมเดี๋ยวผมนั่งไกลๆแล้วกัน
ถอยหลังอันนั้น
ขออนุญาตนั่งนะครับได้ไหมครับตรงนี้ โอเค
นั่งมานานแล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดีอีกรอบนะครับผมชื่อ netsiraphop นะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมที่อยู่ที่นี่นะครับ ติดตามผมได้นะครับผม netsiraphop มันเอ้ย เนท_ศิลภพครับ ใช่ครับผมก็ สวัสดี inter fan นะครับ Hi hello hello สวัสดีพี่แฟนคลับชาวไทยนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีก็คือหมดไปแล้ว5 นาที ครับผมวันนี้อย่างแรกเลยนะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับผมที่มาให้กำลังใจเน็ตนะครับ บางคนก็เจอเมื่อวานแล้ววันนี้ด้วยก็ขอบคุณนะครับผมแต่บางคนไม่ได้มาก็ไม่เป็นไรครับผมก็ขอบคุณมากๆเหมือนกันนะครับ ใช่ครับผม สวัสดีครับ ครับ ได้นะครับ Love thank you อ๋อ Can now อ่ะด่า can now อะไรกัน ครับผมมีคำถามกันไหมครับหรืออยากคุยอยากพูดคุยอะไรไหมครับ ไอ้นะครับ
ไหนว่าจะอ้อนไง
อ้อนะครับ อ้อนไม่ค่อยเก่งอะแต่ก็อยากได้กำลังใจเพราะว่าจริงๆเมื่อวานจะบอกว่าไปถ่ายไวเป้ง2มาครับผมก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะหนักหน่อยเหมือนกับ การเป็นซีนอารมณ์อย่างเงี้ยมันหนักก็รู้สึกว่าแต่ผ่านไปได้ดีนะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามนะครับผมใช่รู้สึกว่าน่าจะเข้าทุกโรงภาพยนตร์นะครับผมก็พี่ๆชาว The Mall bangkae ก็มาดูได้นะครับไวเป้งและเลขาสร้างภาค2นะครับ ฮะ ฝากไปติดตามในเพจได้เลยครับ 23 ตุลานี้นะครับผมก็ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศไทยเลยครับผมใช่ส่วนประเทศอื่นก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับ ตารางงานที่เกาหลียังไม่มีเลยครับผมแต่ก็ภาวนาให้มีอยู่นะครับ <laughs> ใช่ครับผมก็ อย่างแรกนะขอบคุณป้ายเน็ตด้วยนะครับผมใช่ที่เอามาตลอดเลย ครับ อันนี้อยากรู้ว่าป้ายนี่เขาเอาไว้ที่ไหนกันนะครับ ที่บ้านนะครับผมขอบคุณนะครับผู้เสียสละ ครับผม ไอ้นะครับ ครับน่ารัก หล่อมาก很帅อ่าฮะ สวัสดีครับ안녕 누나 go back when tomorrow today today what time 10 โอเค Safe flight ครับ And how about China? When? Today as well? Tonight. How about Thailand?
แม่เน็ต
ฮะ Today. Yeah. แล้วพี่ครับ พรุ่งนี้ใครมาจากต่างจังหวัดที่ไกลๆไหมครับ
ไกลอยู่
ห้วยขวางห้วยขวางก็ไกลนะแถวจากนี้ นนทบุรีใกล้สุดๆเลยนะใช่ไหม ฉะเชิงเทราโอ้อยากไปไหว้วัดอะไรนะ ใช่แล้วก็วัดที่เป็นพระพิฆเนศใช่ครับผมจะทัวร์ไปกันเหรอครับสายบุญทั้งนั้นเลยนะเนี่ยดูแล้ว
เน็ตจ่ายนะ
ฮะ
เน็ตจ่ายนะ
เน็ตจ่าย
ใช่
งั้นเดี๋ยวใส่บุญเอ้ยจริงๆก็เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
รออีก
ยังไม่ว่างเลยทุกคนไม่ว่างหรอกทุกคนคิวทุกคนไม่ทำงานเหรอ ไม่ทำ
ไม่ทำลาออกแล้ว
อะไรครับ ลาออกแล้วอย่าพึ่งทีอะไรนะ
ลาออกแล้ว
ลาออกแล้วแต่แอบเชื่อนะเพราะเจอทุกวันเลยนะ รอเล่นรอเล่นแต่ดีเมื่อวานไปมาอ๋อพี่ก็ไปวันนี้มาเหมือนกันเคยไปมาที่มันสูงๆไปเจอมาเหรอครับผม ไม่ได้ไปเจอครับผมไปแค่ไหว้เพราะตอนเหมือนกับเขาปิดแล้วมันไปเย็นตอนเย็นใช่ครับผมสวัสดีฝั่งนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับใครอันนี้คนที่เจอบ่อยขออนุญาตยิ้มยิ้มหน่อยได้นะอยากรู้ว่าใครเจอในครั้งแรกจริง ๆ แบบจริงๆโอ้ยจริง ๆ เลยนะอืมจริงอ่ะเชื่อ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 แต่ว่าคนที่มาเจอเนี่ยจริงๆนะครับผมก็สวัสดีด้วยนะครับผมฝากเอ็นดูผมด้วยนะครับ มาเจอกันบ่อยๆได้นะครับผมครั้งน้องครั้งแรกเหรอ จริงเปล่าใครนะเจ้แม่แม่แม่อยู่ไหน แม่เดินเล่นเหรอสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ มาไกลไหมครับเนี่ยน้อง ไม่ไกลเหรอครับ อยู่ที่บางแคเหรอครับ เอาใกล้ไป อยู่ที่ไหนนะครับชลบุรีนนทบุรีอ๋อสวัสดีครับฝากติดตามพี่ด้วยนะครับ คนไหนนะฮะคนที่สามอ๋อ Hi, hello, is a fan first time? Yeah, so it's gonna have second time or next time probably. Yeah, hope so. Hi, where you from? Malaysia. Wow, hi, hello, nice to see you. สวัสดีครับมีประเทศไหนอีกไหมครับ Thailand. Can you teach me some word Thai in Thai?
Yeah. มอมแมม
ฮะ
มอมแมม
หล่อมาก น่ารักมาก
มอมมาก
จริงๆไม่ต้องแกล้งก็ได้ก็ปกติก็พูดไม่ชัดอยู่แล้วนะ
มอมแมมมาก
มอมแมมมาก แปลว่าอะไรนะมอมแมมอ๋อเราเล่นเราเล่นครับผม หูแมว ม็อกบ็อกแบ็กอ๋อ แบ็กตองแต่งเลย คิดถึงเธอ Where you from? Sorry. อ่าเป็นจริง Wow. So when you go back today, tomorrow? After August? Oh wow. Yes, of course. Yeah. See you in Thailand and thank you. Okay. สวัสดีครับ โอเค ถูกคนแล้ว ถูกคนแล้ว แต่ค่อนข้างรุนแรงเมื่อกี้ ฟันไม่หลุดใช่ไหม มันต้องมีอ่ะ เอาจริง ถ้าใครเห็นผมครั้งแรก ปกติผมก็เป็นอย่างนี้นะครับผม ขอโทษทีครับ ไอ้นะครับ ขอถ่ายไม่ทันผมเชื่อว่ามีคนถ่ายทันครับผม มีคนถ่ายทันครับผม วันที่3รวมคนให้หน่อยได้ไหม อ่ะวันที่3หมอเดี๋ยวไม่รู้เหมือนกันนะ ใช่ใช่ รู้ไว้หน่อยนะตายแล้วเขาจะดุไหมเนี่ยแต่ทุกคนเรียนเชิญนะครับผมไปได้นะครับผมหรือว่าเผลอๆแวะไปก็ได้ครับผม เผลอๆแวะไปก็ได้ครับผม
มันเผลอๆไม่ได้
อยากไปอยากให้ทุกคนไปนะจริงๆอยากได้ค่ารถเขียนเซ็นไว้เลยครับแล้วก็ชื่อทวิตจะได้โอนถูกไง ไปไหนวันที่3น่าจะที่เมกะนะครับผมใช่ฝากไปด้วยนะครับผมใครว่างหรือไม่ว่างก็ ไปได้นะครับ ใช่ครับผม I gonna have work in Mega บางนา next week if you free. โอเค ไปไม่ได้ไม่เป็นไร next time ได้ครับ นิดหน่อยนิดหน่อยถ่ายเอ็ดนิดหน่อยครับผมเพราะว่าเมื่อวานไปถ่ายหนังมาใช่ครับผม แต่เดี๋ยวก็ไปทำงานต่อวันนี้ มามีรักน้องเนสขอบคุณครับมามี โอ้ยเสียงมามีกรี๊ดเหรอ <laughs> ครับผมสวัสดีครับ ครับมีใครมีคำถามมีอยากคุยกับผมไหมใครที่แบบเจอผมครั้งแรกอยากคุยก็ได้นะอยากรู้ว่าแบบผม เจอหลายครั้งแล้วว่าคุยได้ มีคำถามไหมครับผม
เน็ตมีอะไรถามพี่ๆไหม
แฟนสายเมื่อไหร่ไม่มีนะครับ
บอกวันนี้เน็ตมีอะไรจะถามพี่ๆไหม
ไม่มีไม่มีไม่มีใครบอกมีอันนี้ ฮะ ไม่เชื่อแต่ถ้ามีแล้วมากันไหมเนี่ย แต่จะบอกให้โอ้ยจะบอกให้ มันก็พูดเดาๆได้เหรอเนาะ ก็ถ้ามีนะ if what if ถ้ามีอ่ะก็อยากให้ทุกคนได้มาเพราะว่าเอาจริงๆก็แฟนไซน์ทั้งทีก็เราก็ เราคิดไว้ว่าอยากก็ทำคอนเซปต์ไหนยังไงอย่างเงี้ยใช่ก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะลงทุนแล้วก็รู้สึกว่าพิเศษมากๆใช่
ถ้ามีใช่ไหม
มีแหละเหรอถ้ามีก็อยากจะแบบทำให้มันดีแล้วก็อยากมีของ
ต้องลุ้นไหม
ไอ้นะครับ
ต้องลุ้นไหม
ต้องลุ้นไหมเหรอวันไหนอันนี้ไม่รู้แต่ต้องลุ้นไหมอาจจะ ต้องลุ้นไหมอาจจะไม่ต้องลุ้นมั้งไม่รู้เหมือนกันว่าได้กี่คนเพราะว่ายังไม่มีครับ
อ๋อ อยากได้แบบไม่ต้องลุ้น
นะ ถ้ามีก็อาจจะ3 หรือ 5ไหมอ่ะเนาะพอ5เหรอ
ห้าห้า
กลัวมันเหลือไง
ไม่เหลือ
เอาคลิปมาถ่ายหน่อยสิ <laughs> อ้าวเหรอ ไอ้นะครับ ไม่ได้ไป กลัวไม่ได้ไป โอเคเดี๋ยวลองคุยเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวจะบอกดูมันดีให้ว่า500ละกัน ใช่แต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีก็จะแบบ มีของพิเศษให้ ใช่
ประมาณเดือนไหน
ถ้ามีของพิเศษ ได้ของพิเศษก็คือเปิดแอร์ให้ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น I talk about if I have fan sign. Yeah, if I have. Yeah, in Thailand นะ I don't know when because I don't have yet. Yeah, but if have, if have, if have ครับ let me think, 9 or 10 or something
อ๋อ
something โอเคเดี๋ยวจะจบแล้วเนี่ยอะไร
จะต้องมีแน่เลย
ยังไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วแต่ก็ แต่อัปเดตเรื่องอันนี้เอาจริงๆถ้ามีจะแบบอัปเดต นานก่อนหมายว่ามีเวลา ใช่ครับมีเวลา หรือเปล่า <laughs> มีเวลาแต่ถ้ามีก็คงปีนี้แหละไม่ปีไหนละใช่
อิมแพคได้เปล่า
ฮะโอ้อิมแพกน่าจะเหลือนะ <laughs> ก็นั่นแหละก็เดี๋ยวรอดูว่าจะที่ไหนยังไงนะครับผมขอหันมาทางนี้
ถ้า
ครับผม
มีฮะ
ไอ้ครับ อ๋อยังไม่ได้อ่านเลยครับเพลงใหม่ครับผมใช่เพราะเพลงในค่ายเดี๋ยวคิดก่อนว่าจะร้องเพลงอะไรดีครับผม ใช่รอฟังนะครับครับผมอ้าวมีซูเปอร์ซันสวัสดีครับ สวัสดีครับผมที่เอ็นดูผม <laughs> ครับผม ไอ้นะครับ โอ้ยเลขเด็ดผมไม่อยากให้เลยผมให้แล้วไม่ได้เลยจริงๆเรื่องอย่างนี้ ลองก่อนนะครับผม เดือนอย่าผมพูดอ่ะห้ามพูดแล้วทำไงอ่ะ อ่ะ <laughs> ฮ่าฮ่า
อ๋อ
ไม่รู้เนี่ยอย่าเลยทุกคนอย่าเลยไปถามคนอื่นดีกว่าจริงๆเรื่องเลขใช่
ใบหวย
มีคำถามไหมครับผม อะไรนะครับ ปองแปงมีครับแต่ใกล้จะจบแล้วครับใช่มีครับผมแต่อยากให้ทุกคนได้ดูนะเดี๋ยวถ้าฉาย23ใช่ไหม ใช่23ใช่ไหมครับ
เหมาลง
เลยเหรอแต่
เออถ้าเหมาลงเนี่ยจะมาไหม
กลัวก็แต่จริงๆจะบอกว่าไวเป้งอ่ะเขาจะมีอาจจะแบบมีเดินสายอย่างเงี้ยไปต่างจังหวัดหรือแม้กระทั่ง รอบสื่อก็น่าจะก่อนวันฉายวันหนึ่งแต่ว่ารอเขาประกาศทีนะครับผมไม่แน่ใจ
ถ้าเหมาลงจะมาไหม
ใช่ครับผมก็นะครับ
ถ้าเหมาลงจะมาไหม
ถ้าเหมาลงจะมาไหม ตายแล้วอันนี้ไม่รู้เลยครับผมขึ้นอยู่เงื่อนไขของบริษัท ใช่แต่ก็อยากไปนะอยากไปเหมือนกันเดี๋ยวอาจจะหรือเปล่าอันนี้ต้องเพราะว่าต้องคุยกับทางสองค่ายนะครับผมครับ ไอ้นะครับ ต้มหูเป็นชื่อผมเหรอ อ๋อเนทโอ้ beautiful ซอมบี้เดอร์ spoil ซอมบี้หน่อย เนทเป็นซอมบี้หรือเปล่า เป็นเหรอทำไมทุกคนอยากให้ผมเป็น ฮะ ก็คิดอะลองแบบลองคิดวิเคราะห์นะว่าแบบอย่างผมเนี่ยจะเป็นไหม เป็นอ่ะก็เป็นครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นต้องดูเองเพราะว่าคืออยากให้แม่แม่พี่ๆแฟนๆแบบลุ้นว่าแบบเฮ้ย เฮ้ยเนจะตายไหม ชื่อเอิร์ธในหนังตายเหรอโอเคไม่ต้องลุ้นเลยไม่ต้องลุ้นเลยให้ตายเลยเหรอครับแต่จะบอกว่าฝาก Zomvivor ด้วยเพราะจริงๆ Zomvivor ก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่พวกเราในดูมันดิแล้วก็นอกค่ายด้วยอย่างเช่นบอสหรือแม้กระทั่งแพรหรือว่าพี่เจนิสหรือทุกคนเลยก็เราก็ตั้งใจเนาะพี่ดีมอย่างเงี้ยแล้วก็ทีมงานด้วยถึงแม้ว่ามันจะถ่ายนานจริงแต่ว่า ผมรู้สึกว่า มันก็ออกมาดีแน่นอนครับผมก็อยากให้ทุกคนได้รอดูนะครับ ใช่
เป็นคนดีเป้าเน็ต
อ๋อโอเคไปไหน <laughs> ไปไหนเดี๋ยวอีก5 ทีอีก5 ทีครับขอ1,000 คนเลยครับผมตายแล้วเดี๋ยวเราลองดูลองคุยทาง ครับ ฮะ เจ้าชู้เหรอก็ช่วงนี้มันต้องบริหารเสน่ห์นิดนึง ใช่แบบ ฮะ ไม่คือพื้นฐาน basically แล้วอะผมเป็นคนไม่เจ้าชู้ ใช่แต่ว่ามันเผื่อแบบอะซีรีส์บางซีรีส์มันต้องแบบ เจ้าชู้ไง ฮะ
ไม่มีเรื่องไหน
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่จริงๆผมก็นั่นแหละครับผมเป็นคน friendly แล้วกันไม่เรียกว่าเจ้าชู้เอ้ยทำหน้าดูแบบไม่ใช่เลยนะฮะ ก็อีก5 ทีนะครับผมเดี๋ยวคุยก็จริงๆจะบอกว่าช่วงนี้ก็มีเพิ่งเวิร์กช็อปไปเนาะเวิร์กช็อปการแสดงไปแล้วก็ถ่ายไว้เป้ง แล้วก็ Zomvivor เพิ่งเสร็จไปก็เนี่ยเดี๋ยวถ้าถ่ายไว้เป้งเสร็จก็จะตัดผมแหละแล้วก็รอโปรเจกต์อื่นๆฮะ ตัดผมผมจะตัด skinhead นะครับรู้ไหมเนี่ย ล้อเล่นล้อเล่นถ้าตัดงั้นก็คงไม่ได้ถ่ายสักทีแล้วผมก็คงอาจจะตัดนิดนึงสั้นนิดนึงเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมอยากแบบเอาข้างหลังออกอย่างนี้ครับผมแล้วก็มี ภาพยนตร์น่าจะมี อีกสัก อันนี้ยังบอกไม่ได้บางเรื่องประกาศไปแล้วแต่บางเรื่องก็ต้องเก็บไว้อยู่แล้วก็มีซีรีส์ก็พบเธอปีหน้าแน่นอนครับผมใช่เพราะว่าด้วยความที่เราก็มีเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยครับผม ใช่ไอ้นะสิ้นปีหน้า เออใช่ผมก็ว่ามีโอ๊ยแต่ไม่เพราะว่าทุกอย่างมันแบบเชื่อใน timing ครับผมแล้วก็ เชื่อในหมอเน็ตด้วยฮะ <laughs> เออ ล้อเล่นล้อเล่นก็ดูแต่ของคนอื่นไม่ดูของตัวเองเลยเอาจริงเราเล่นเราเล่นก็ดูบ้างดูแบบเป็นสีสันสีสันไปอย่างนี้ครับผมใช่ ไอ้นะฮะ ดูให้หน่อยเดี๋ยวเราต้องมีแบบ section ที่แบบดูดวงเนาะไม่ได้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 ก็ ไอ้นะครับผม
ก็ดูดวง
โอ้ย ตั้งโต๊ะเหรอครับแบบเขาเรียก lucky fan คนหนึ่งไหม อ๋อพันเดียวเหรอ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันแบบมันช้ำอะไรอย่างงี้ไงเพราะเวลาผมดูดวงผมก็ทำบุญด้วยอย่างงี้ใช่ก็รับวิจารณญาณในการรับฟังนะครับ ไม่รู้ว่าพูดถูกหรือเปล่าไม่ถูก ถูก เขา ไอ้นะครับ ค่าหมอจริงๆไม่แพงครับผมแต่ว่าอยู่ที่ไม่แพงนะเพราะผมไม่เคยเก็บเลยแต่ผมทำบุญเองเฉยๆใช่ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ แพทริกเหรอแพทริกน่าจะยากเลยแต่ว่าชูชูอันดอลล่าอาจจะถ้ามีงานอาจจะไปครับผมใช่
กันที่เดียวกับแมวได้ไงวะ
ใช่ ครับ คณะชูต้องทำยังไงเหรอครับผม โอ้ ไม่เจ้าชู้แต่ว่าผมเอาจริงผมไม่ถนัดเลยการนั่งอย่างเงี้ย ครับผม
เหมือนซ้อมมอไซค์
อะไรครับ อะไรนะ ครับ แพทที่จะเข้าดูมันดีไหมโอ๊ยพี่ยังอยู่ไหมล่ะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าไม่ยังอยู่ ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นยังอยู่หมายถึงว่าพี่อาจจะไปรักคนอื่นหรือเปล่า ไม่คือไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นเลยเอาจริงจากใจคือยังอยู่หมายถึงว่าพี่ๆยังแบบยังอยู่แบบยังรักพี่ๆในดูมันดีอยู่หรือเปล่าอย่างนี้ ไม่ถึงถ้าวันนั้นแพทริกเข้าดูมันดีผมก็คงเป็นคนดู AR แหละอะ
เดี๋ยวติ่ง AR เลย
อะไรนะ ติ่ง AR เหรอ ตายแล้วไม่แต่ถ้าแพทริกเข้าดูมันดีก็เดี๋ยวเราว่ากันอีกตั้ง10 ปี นู่นแหละมั้ง10-20 ปีอะพี่ผมก็40แล้วอะ อะไรนะครับ
ผมว่าพี่เกษียณแล้ว
พี่ผมไม่ถามพี่เท่าไหร่ เดี๋ยวขอถ่ายรูปกับแฟนคลับแล้วเดี๋ยวคุยนิดนึงแล้วกันครับ สวัสดีครับสวัสดีน้องน้องน้องชื่ออะไรครับ อะไรนะครับ มิกกี้สวัสดีครับมิกกี้เดี๋ยวเจอกันงานหน้านะถ้าสะดวกมา แต่ว่าถ่ายรูปกันดีกว่าครับทุกคน ถ่ายรูปกันนะครับผมอะไรนะครับ
เอาให้เห็นนะ
อาเซียเซียเซียชิโป
เอาให้เห็นนะ
ไอ้นะครับ ขอถ่าย เดี๋ยวแบ่งนะแบ่งครึ่งๆแล้วกันนะครับ สบายแล้วนะ ไม่ครึ่งครึ่งไงครึ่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 ง อ่ะนะ อ๋อไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วเดี๋ยวหลายมุมหลายมุม
ยิ้มก่อนโพสก่อนโพสก่อน
เห็นนะ ทำไมฝ้ายถ่ายกดอย่างนั้นนะ ฝ้ายถ่ายกดปะ ฝ้ายไม่เงยขึ้นมาหน่อยเหรอ
เห็นไหม
ฝ้ายถ่ายกดอ่ะ
เออฝ้ายเห็นใช่ไหม เห็นกันไหม
เยอะครับ ทุกคนครับวิดีโอนะครับผม ทำท่าไหนเหรอครับผม ทำท่าสองมือนะครับ
สองมือ
สองนิ้ว สองนิ้วครับผมสองนิ้วสองนิ้ว ขำแรงมาก 3 2 1เย้ สวัสดีครับ โอเค ขอบคุณครับ จะเป็นลมแล้ว นี่เดี๋ยวทุกคนไปไหนกันต่อไปครับเนี่ย จริงหรือเปล่า ฮะ
ไม่เคยไปไหน
เอานี้ไม่วิ่งงานเหรอ อ่ะ วิ่งงานที่ไม่แปลว่าวิ่งงานนะฮะ อ๋ออุ๊ย รักเดียวใจเดียวมาก เดี๋ยว รักในคนเดียว ใช่แต่ว่ารักหลายคนไม่เป็นไร รักเนทออกรักเนท อุ้ยแต่ละทวิตนะ อะไรนะครับ ครับผม photo time ได้เลยครับผม
ทีละมุมเลยค่ะ โอ้โหมุมเกินมุมเกิน โอ้โห ปวดท้องปวดท้อง ปวดเอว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  น่ารักหน่อย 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 ขอยิ้มปลาบุ๋มหน่อย ปลาบุ๋มปลาบุ๋มหน่อย หูหมาหูหมา หูหมาหูหมา แม่แม่อีกหูนึงหูแม่หูแม่ เมื่อไหร่จะเห็นเต้นหนีเน็ตเนี่ยเมื่อไหร่จะเห็นเต้นหนีเน็ต sorry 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 รู้ว่าทัน